เมื่อมาถึงวันเรียกว่าวันขึ้น14ค่ำเดือน 8พระองค์ก็เสด็จดำเนินไปแต่ผู้เดียวในวันขึ้น14ค่ำ เมื่อไปถึงแล้วก็ใช้ระยะการเดินทางทั้งวันเลยทีเดียวประมาณถึงว่า400เส้นหรืออะไรทำนองนี้แหละ จึงไปถึงที่สถานที่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ากำลังบำเพ็ญรอท่าพระองค์อยู่ก็นั้นมั้ง เมื่อไปถึงแล้ว เรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามองเห็นพระบรมศาสดาจึงนัดหมายกันว่า เรียกว่าพระสมณโคดมคนนี้ก็เรียกว่าตั้งแต่ปางก่อน เรียกว่าเคยบำเพ็ญทุกขกิริยา เรียกว่าแบบอัตตกิลมถานุโยคนั้น บัดนี้พระองค์ได้ที่ว่าเลิกความเพียรได้ละความเพียร เวียนมาเป็นผู้มากๆเสียแล้วเราทั้งห้าแม้นพระองค์เสด็จมาเราก็อย่าลุกขึ้นต้อนรับ เรียกว่าไม่สมควรที่จะถวายความเคารพแต่ประการใด แต่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นก็แต่งอาสนะเอาไว้ ก็เรียกว่าถ้าพระองค์ จะมีความประสงค์จะนั่งก็พึงนั่งเถิดเราไม่เชื้อเชิญแต่ประการใด เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้แล้ว ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าด้วยนิสัยเก่าเดิมหลังนั้นก็เรียกว่าพากันลุกขึ้นมารับเรียกว่าอัฐบริขารของพระองค์ ทีนี้ก็เชื้อเชิญให้พระองค์ได้นั่งแต่คือว่าคำพูดยังแข็งกระด้างอยู่คือว่าคำพูดของปัญจวัคคีย์นั้นเป็นคำพูดที่ออกนามพระองค์เลย เรียกว่าพระสมณโคดมหรือเรียกอาวุโสทำนองนี้ ไม่อยากที่จะรับฟังพระธรรมของพระองค์แต่ประการใด พระองค์ของเรา ก็เรียกว่าตัดกับพวกปัญจวัคคีย์ตั้งหลายครั้งหลายหนถึง 2-3 วาระ ปัญจวัคคีย์ก็ไม่เชื่อพระพุทธองค์ตรัสว่าเราเป็นสัพพัญญู เราเป็นสยัมภูผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงจะพูดว่าอย่างไร พระองค์เป็นสยัมภูเป็นสัพพัญญูแต่ปัญจวัคคีย์ไม่เชื่อ เหตุไฉนเล่าหนอพระองค์จะตรัสรู้ได้ยังไงตอนนั้น เรียกว่าชมพูทวีปเขาเลื่องลือในการบำเพ็ญเรียกว่าทุกขกิริยา เรียกว่าบำเพ็ญแบบอัตตกิลมถานุโยคทำร่างกายให้เหน็ดเหนื่อยเปล่าทั่วทั้งชมพูทวีปเขาไม่เลื่อมใส ทีนี้พระองค์จึงเตือนสติโกณฑัญญะพร้อมทั้งห้าองค์นั่นแหละ บอกว่าดูก่อนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหรือว่าโกณฑัญญะเอ้ย ตั้งแต่ปางก่อนที่ผ่านมานั้นพวกเธอทั้งหลายนั้น ได้ยินพระวาจาเช่นนี้ของเราหรือไม่ ทีนี้ผู้มีบุญหนักสักย้ายท่านทั้งหลาย พอพระพุทธองค์ เรียกว่าพระองค์เปล่งวาจาออกเท่านั้น เรียกว่าเป็นพระดำรัสของพระองค์บอกว่าท่านทั้งหลาย ตั้งแต่ปางก่อนนั้นพวกท่านทั้งหลายเคยได้ยินพระวาจาเช่นนี้ของเราหรือไม่ จงนึกให้ดีๆสิ ที่นี่ พระโกณฑัญญะเป็นผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ จะได้อุบัติมาบังเกิดเป็นภพเป็นชาติที่สุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิดเสียแล้ว ท่านทั้งหลายไม่เหมือนเราทุกวันนี้ไม่เอ้ย หลวงปู่แสดงธรรมมาตั้งแต่พ.ศ. 2532 เข้าหูซ้ายออกหูขวาซะเป็นส่วนมาก ไปแสดงธรรมในงานปริวาสว่าที่ไหนก็จะกรูมาจับหัวกบาลว่างั้นเถอะ ไม่ เด็ดถึงขนาดนั้น นี่แหละทั้งที่เป็นฝ่ายมหานิกายด้วยกันยังที่สุรินทร์นี้ ก็ได้รับความกลั่นแกล้งต่างๆนะวิ่งกรูจะมาจับเมื่อมาถึงตัวจริงแล้วไม่กล้าเข้าใกล้สักคนทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เรียกว่าพูดอยู่ขานอกเฉยๆอันนี้ก็เป็นข้อคติเตือนใจ ขนาดพระพุทธองค์ บอกว่าเราเป็นสัพพัญญูเป็นสยัมภูผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ คำว่าสัพพัญญูหรือสยัมภูนั้น พระองค์ได้ตรัสรู้คำว่าตรัสรู้นั้น คือรู้แจ้งในความดับรู้แจ้งในการขาดสันตติ ไม่ใช่รู้แจ้งแทงตลอดในบทบัญญัติ เหมือนเขาตีความหมายเอาเอง อันนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้องนั่นแหละ เรียกว่า เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล ที่องค์พระธาตุพนม ได้ที่ว่าดลบันดาลเข้าให้แล้วตอนหลวงปู่ไปขอพร จึงได้ปฏิบัติวิธีต่อสู้กับความคิดจนสามารถ ที่จะดับความคิดลงได้ ที่ไหนได้ความคิดเป็นอัตตาตัวตนยิ่งใหญ่ไพศาล เมื่อสาวกของพระองค์ได้ดับความคิดลงแล้วนั่นแหละ จึงจะรู้แจ้งถึงความดับสัจฉิกรณจิต เห็นไหม ทำให้แจ้งในนิโรธธรรมในความดับสีจึงจะถูกต้องเนาะ อันนี้หลวงปู่พูดพอเป็นเราๆหรือว่าพูดเป็นภาษากลางๆไม่หนักหน่วงเท่าไร อันนี้ก็ขอให้รู้ไว้ซะ ฉะนั้นผู้มีบารมีผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ ได้อุบัติบังเกิดขึ้นมานั้นแล้วเพื่อที่จะไถ่ถอน ภพชาติข้างหน้าต่อไปปัญจวัคคีย์คือโกณฑัญญะวปะภัททิยมหานามอัสสชิเหล่านี้เป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่พอพระวาจาของพระองค์หลุดออกไปเท่านั้น โกณฑัญญะได้สติทันทีเอ๊ะ ตั้งแต่ปางก่อน เราไม่เคยได้ยิน จึงน้อมเข้าไปกราบแทบเท้ายุคลบาทของพระศาสดา ขอฟังธรรมกับพระองค์สีมันถึงจะถูกต้องนั่นถูกต้องที่